เป็นร้อยล้านบาทเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่ประมาณ100 ล้านบาทนั่นคือข้อมูลในการสร้างแต่ถ้าปัจจุบันคงไม่ได้เนาะเลยแหละค่ะ
ครับ อันนี้คือเขาใช้เป็นลักษณะของทองคำน้ำใช่ไหมครับ
แท้ 100%
ทั้งโบสถ์เลยครับทั่ว
ใช่ค่ะทั้งหลังเลยค่ะตอนแรกจะแปะด้วยแผ่นทองที่เป็นสีทองทั้งหมดข้างหลังเลยนะคะจะเป็นทองคำแท้100%
อ๋อ มันจะเป็นเหมือนกับสถานที่ในการที่จะระเบิดแล้วก็ย่อยหินนะครับ จังหวัดราชบุรีเนี่ยเขาก็เลยเอามาบูรณะใหม่นะครับ แล้วก็พัฒนาไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องบิ๊กพาเที่ยวนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็เรากำลังจะไปที่อุทยานหินเขางูนะครับผมวันนี้นะครับมีผู้ร่วมทริปนะครับจอยครับก็คือเป็นน้องชายนะครับน้องเบนซ์นะฮะน้องผมเองนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปถึงอุทยานหินเขางูเนี่ยนะครับเราจะไปที่วัดอะไรนะ วัดพระศรีอานนะครับผม ซึ่งวัดเนี้ยมี จุดเด่นหรือว่าไฮไลท์ตรงที่มีพระอุโบสถนะครับหรือว่าโบสถ์ที่ทำจากทองคำนะครับ 100% นะครับผมมันเนี่ยครับใช้เวลาสร้างประมาณ 37 ปีเลยนะครับผมโอเคไปกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดพระศรีอานแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นโบสถ์ทองคำที่สร้างจากทองคำนะครับใช้เวลาสร้างประมาณ 37 ปีนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปชมก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศเพื่อนๆให้ดูนะครับวัดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับอยู่ในตำบลบ้านเลือกไกลจากกรุงเทพประมาณสักเกือบ200 โลฮะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็หาโอกาสมาเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะครับโอเคครับ
ประมาณ100 ล้านบาทเมื่อสมัย30 กว่าปีที่แล้วลูกนะคะ
อ๋อครับ
นั่นคือชื่ออุโบสถทองคำล้านมูลค่าในการก่อสร้างรวมแล้วนะลูกนะเมื่อสมัย30 กว่าปีที่แล้ว นะ
เป็นร้อยล้านบาทเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ประมาณ100 ล้านบาทนั่นคือข้อมูลในการสร้างแต่ถ้าปัจจุบันคงไม่ได้เนาะ
ครับ ใช
เขาบอกว่าตอนนั้นที่สอบถามนายช่างที่เขาทำมานะลูก
่
เขาบอกว่าตอนนั้นทองบาทประมาณบาทที่ละ1,100เท่านั้นตอนนี้บาทเท่าไหร่20,000 30,000 เลย
โอ้ 20,000 กว่าแล้วตอนนี้นะ
ถ้าเป็นสมัยนี้ไม่ได้หรอกลูกนะหาค่าไม่ได้เลยแหละค่ะสมัยนี้
ครับ อันนี้คือเขาใช้เป็นลักษณะของทองคำน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทองคำแท้ 100%ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นทองน้ำลูกถ้าเป็นทองแปะนี่มันจะดูจะไอ้นั่นกว่านี้นะคะตอนแรกจะแปะด้วยแผ่นทอง100%นะคะ
อ๋อ อ่าฮะทั้งโบสถ์เลยครับทั่ว
ใช่ค่ะทั้งหลังเลยค่ะที่เป็นสีทองทั้งหมดข้างหลังเลยนะคะจะเป็นทองคำแท้100% เป็นอุโบสถทองคำถ้าอยากรู้ข้อมูลสงสัยตรงไหนก็ถามได้ลูกนะ
ได้ครับได้ครับ
เราก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ข้อมูล นะ เนี่ยจะแกะสองหลักสองด้านเลยด้านคือเริ่มต้นจากด้านนี้ก็คือค่ะตอนแรกก็คือออกบวช
อ๋อตั้งแต่ออกบวชมาจน
จน กระทั่งตรัสรู้ค่ะนะคะ
ปรินิพพานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้าเปิดกลับมาปั๊บนะ ด้านนี้จะเป็นพระเจ้า10 ชาติเลย10 ชาติสุดท้ายก็คือ พระเวสสันดรชาดกเนาะ
ครับ
นั่นคือชาติสุดท้ายนะคะแต่ถ้าเราปิดกลับไปก็เป็นพุทธวัตรทั้งหมดเลยทั้งสองด้าน
อืม
แต่ถ้าเป็นฝั่งโน้นจะเป็น เรื่องพระเวสสันดรชาดกทั้งหมด
อ๋อการพบกันตั้งแต่กัณหาชาลีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะชูชกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มีปัญหาชาลีหนีลงป่าหนี
ได้ครับพอดีวันนี้จะไปที่อุทยานเขาหินงูกันก็เลยมาแวะตรงนี้ก่อนไงพอดี
โอ้ บททองคำก่อนเดียวลูกนะถ้าหนูอยาก
ใช่มาไหว้พระก่อน
ได้ข้อมูลนี่ก็เดี๋ยวถามได้เลยลูกทุกเรื่องทุกจุดเลยนะคะยายอธิบายให้ฟังได้
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ โอเคขอบคุณครับป้า
ค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับเราไหว้พระนะครับที่อุโบสถทองคำเนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเขาแนะนำว่าไหนๆมาทั้งทีแล้วเนี่ยเราควรจะมากราบไหว้อดีตเจ้าอาวาสนะครับที่ละสังขารไปแล้วนะครับแต่ว่าเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยก็คือนะครับไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะอยู่ในโลงแก้วนะครับมา30 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเดี๋ยวจะไปกราบไหว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตซะหน่อยนะครับโอเคครับ ครับผมแล้วด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็เป็นสังขารของอดีตเจ้าอาวาสนะครับวัดพระศรีอานเนี่ยนะครับที่มรณภาพไปแล้วนะครับแต่ว่าร่างกายก็ไม่ได้เน่าเปื่อยนะครับแล้วก็อยู่ในโลงแก้วนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสดีนะครับมา สักการะซะหน่อยนะครับมากราบไหว้นะฮะโอเคนะครับเนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเสร็จจากการไหว้พระที่วัดพระศรีอานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่อุทยานหินเขางูนะครับโอเคครับ ครับผมแล้วตอนนี้นะครับอีกประมาณ3กิโลเนี่ยฮะเราก็จะถึงแล้วนะครับอุทยาน หินเขางูนะครับผมอุทยานหินเขางูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนะครับหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสถานที่ในการที่จะระเบิดแล้วก็ย่อยหินนะครับแต่คราวนี้เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เล็งเห็นว่ามันเริ่มทำให้ประเทศเนี่ยเริ่มเสื่อมโทรมลงในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยเหมือนกับว่ายกเลิกสัมปทานตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอยกเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นที่ร้างใช่ไหมครับทางจังหวัดราชบุรีเนี่ย เขาก็เลยเอามาบูรณะใหม่นะครับแล้วก็พัฒนาไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับเป็นสวนสาธารณะหรือว่าให้คนมาเที่ยวได้เป็นไฮไลท์ของที่ท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีอะไรเงี้ยครับผมใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปชมกัน ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็เสร็จกันแล้วนะครับจากการที่เราได้มาท่องเที่ยวที่อุทยานหินเขางูนะครับจังหวัดราชบุรีนะฮะก็วันนี้อากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะครับแล้วก็นะระอุมากๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบคลิปผมนะครับคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยแล้วกันนะครับโอเคได้ครับแล้วเจอกันใหม่